สวัสดีครับ ผมกล้านะครับ เมื่อวานนี้ขาดไปหนึ่งวัน ผมบอกแล้วว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่ผมแบบว่า ว้าวุ่นชีวิตมากนะครับ ก็เลยอาจจะไม่สามารถมาพูดคุยกันได้ แต่วันนี้ครับมีมาพูดคุยกันเยอะเลยนะครับ เมื่อวานเชลซีเอาตัวรอดไปเรียบร้อยจาก สอง ลูกช่วงครึ่งแรก ลูกแรกก็โอเคครับ ก็เป็นการเข้าทำที่อ่ะ ก็ก็ถือว่ามีความเท่อยู่นะครับ ก่อนจบที่ มิคาโลมูดริกยิงลอดขาไป อีกลูกเนี่ยนะครับก็มีความเฮงต่อเนื่องเพราะว่าเกิดขึ้นหลังจากยิงได้เพียงแค่นาทีเดียว แล้วก็เป็นการเตะอัดของทีมรีมไปโดนขาอาร์มันโดโบรยาที่จับบอลแรกไม่ค่อยดีเนี่ย แล้วบอลมันกระโดดเข้าโกลอยู่ดีครับ คือเชลซีก็ไม่ได้เปรียบอะไรเยอะนะครับ โอเค ครึ่งหลังดูดีขึ้นก็จริงแหละ แต่คือว่าภาพรวมก็ไม่ได้ดูเทพจนชนะ สองศูนย์ เป็นสกอร์ที่สวยงามนะครับ แต่รูปเกมไม่ได้แบบว่าสวยงามขนาดนั้น แต่ก็ถือเป็นการกลับมาครับ เชลซีชนะ สอง เกมติดเลยครับ ฟุตบอลถ้วยก่อนหน้านี้ก็ชนะไบรตันมา แล้วก็ในลีกเนี่ยไม่ชนะมา สอง เกมติดนะครับ ก่อนหน้านี้หนักเสมอนะครับ ก็ชนะเป็นเกมที่ สอง ในลีกแล้ว ก็ถือว่ากำลังจูนมั้งนะครับ นักเตะบาดเจ็บก็เจ็บเยอะจริงนะครับ แต่ก็มีหลายคนที่ลงมาแล้วพอทำได้นะครับ เอียนมัตเซนที่เห็นลงสนามครึ่งหลังก็ดูจะมีอะไรนะครับ อ่ะ วันนี้ครับ ยู เอฟ่า Champions League นะครับ แข่งขันกันเพียบเลยนะครับ ก็จะมาพูดแค่ สอง คู่แล้วกันครับ เป็น สอง คู่ที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเรอัลมาดริดนะครับ ไปเยือน นาโปลี แล้วก็อีกสัก สอง คู่เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จะ พบกับ ทีมที่ต้องบอกว่า เขาเองก็เสริมทัพได้น่าสนใจนะคือกาลาตาซารายนะครับ ส่วน อีกทีมในกลุ่มเดียวกันคือบาเยิร์นเนี่ยไปเยือนโคเปนเฮเกนนะครับ รวมถึงเอาจริงก็มีหลายคู่เตะนะ มีอาร์เซนอลปะถ้าผมจำไม่ผิดอาร์เซนอลเจอลองส์ปะผมจำไม่ผิดไม่รู้ว่าเตะวันนี้ปะนะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับ แต่โฟกัสแค่สองคู่คือแมนยูแล้วก็มาดริดนะครับ อ่ะ ระหว่างนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ เดี๋ยวคลิปนึงครับจะมาพูดถึงทีมชาติไทย เพราะว่าผมอัดคลิปตอนนี้เนี่ยประกาศรายชื่อทีมชาติไทยไปที่จอร์เจียกับ เอ่อเอสโตเนียเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นโปรแกรม European Tour ครั้งแรกในนามของทีมชาติไทยหลังจาก สโมสโมสรต่างๆนานาก็เริ่มเห็นดีด้วยว่าควรจะไปยุโรป แต่พอสุดท้ายพอเห็นเห็นดีด้วยปุ๊บเนี่ย เอ้า แต่พอเอาเข้าจริง พอจะส่งทีมไปกับนักเตะ ชุดใหญ่ไม่ยอมไปเพราะว่าติดโปรแกรมกับไทยลีกนะครับ คือเขามีโปรแกรมลีก โปรแกรมฟุตบอลเอ่อ เอ เอฟ ซี Champions League ก็เลยไม่ปล่อยดีกว่า รายชื่อมันก็แปลกๆหน่อยนะครับ อารมณ์เหมือน ผมว่าถ้าเกิดเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าแล้วกันนะครับอ่าโอเค คลิปนี้คือ UEFA Champions League ครับ เอาไปที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็มีข่าวคราวว่าได้อันโตนี่มาช่วยแล้ว ไม่รู้ว่าช่วยให้ดีขึ้นหรือว่าทรงๆเพราะว่าเกมริมเส้นเนี่ยมันก็เหมือนจะดีนะครับคือบรูโน่เมสันเมาท์คริสเตียนเอริกเซนนะครับแล้วก็คาเซมิโร่ในรายของคริสเตียนเอริกเซนไม่แน่ใจว่าลงได้ไหมแต่ถ้าเกิดลงไม่ได้ก็ยังพอทดแทนได้กับตัวกองกลางที่มีคาเซมิโร่มี เมสันเมาท์มีบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับที่ลงเล่นได้ก็คงจะไม่หนักหนาอะไรที่หนักหนาคือแบ็กซ้ายครับก็เห็นว่าโซฟิยานอัมราบัตเนี่ยเขาต้องจำเป็นต้องออกสตาร์ทการเล่นสโมสรใหญ่ในสัญญายืมตัวทั้งที่เป็นกองกลางเนาะแต่ต้องมาเล่นแบ็กซ้ายจำเป็นก่อนเพราะว่าแบ็กซ้ายไม่มีใครเล่นนะครับ ก็ <laughs> ตรงนี้ถือว่าน่าสงสารเหมือนกันนะครับอัมราบัตยังไม่ได้ยืนตำแหน่งที่ตัวเองชอบเลย แฟนๆบอกว่าเอ้ยไหน invert ดิ invert ดิไม่เคยซ้อมมันจะเล่นได้ไงเฮียไม่เคยซ้อม invert เหมือนอาร์เซนอลเหมือนอย่างซิตี้เลยจะไปเล่นได้ไงนะครับแถมความเร็วก็ไม่มีนะครับ <laughs> เป็นสายแทงด้วยซ้ำไม่ได้สายแบบว่าจี๊ดจ๊าดหรือว่าสาย assist สายทะลุช่องสายอะไรอย่างนี้คนละ feel กันก็คงจะ invert ไม่ได้นะครับ ก็เกมนี้นอกจากผู้เล่นที่ลงสนามไม่ได้ผมอยากดูฟอร์มคนหนึ่งมากครับนั่นคือมาคัสแรชฟอร์ด กลับมาสักทีครับมึงยิงนกยิงไม้มั่งเลี้ยงติดคนนู้นคนนี้มั่ง คือกลับมาอยู่ในจุดเดิมกับการฟอร์มฟอร์มตกอีกแล้วครับทั้งที่ปีที่แล้วเนี่ยเขายิงสามสิบลูกนะครับให้ทีมอ่ะคือผลงานมันเอกอุมากเลยแต่กลับกันครับพอมาเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้อ้าวทำไม กลับมาฟอร์มบูอีกแล้วก็อยากจะเห็นเขานะครับลาสมุทฮอยลุนเนี่ยเชื่อว่าน่าจะหัวเสียมากกับการเล่นคู่กับมาคัสแรชฟอร์ดเพราะว่าวิ่งตามช่องวิ่งตามทางมึงก็ไม่จ่ายวิ่งผิดช่องมึงก็ไปเองหนักกว่าเดิมอีกคือการจูนมันยังไม่ค่อยติดนะครับส่วนอื่นๆคงจะไม่มีปัญหามากเกมรับก็ตามที่เห็นเลยครับเท่าที่มีอยู่ก็ใช้ผู้เล่นดาวรุ่งขึ้นมาทดแทนได้คู่เซนเตอร์หรือว่าเป็นแม็กควายไปเลยก็ได้นะครับส่วนอื่นๆคงจะไม่น่าเปลี่ยนแปลงอะไรเดียโก้ดาโลก็ประมาณนี้แหละส่วนกาลาตาซารายผมไม่แน่ใจเรื่องการจัดทัพว่าบรรดาผู้เล่นที่มาจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาจะลงสนามเกมนี้ครบไหมแต่ถ้าเกิดครบเนี่ยก็ถือว่าน่าดูเลยนะครับอ่ะผมว่าเกมนี้แมนยูจะเอาตัวรอดยากครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็ตามผมว่าโอกาสเสมอมีสูงผมขออนุญาตเชียร์ให้ทีมเยือนจากตุรกีดูมีภาษีดีกว่าเล็กน้อยกาลาตาซารายนะครับ ขณะที่อีกหนึ่งทีมนั่นคือเรอัลมาดริดนะครับจะไปเจอนาโปลีผมไม่แน่ใจเรื่องการลงเล่นของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับส่วนตัวก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างแต่เชื่อว่านาโปลียังเป็นยังเป็นทีมที่น่ากลัวแต่กลับกันมาดริดแม่งเก่งกว่าและที่สำคัญนะครับมาดริดเนี่ยผู้เล่น scope เดิมแทบจะไม่เปลี่ยนเลยเพราะว่าใช้มาตั้งแต่ตอนชนะ ลิเวอร์พูลอ่ะที่ได้แชมป์ครั้งก่อนอ่ะก่อนหน้านี้อ่ะที่ชนะแล้วก็โดนซิตี้แย่งไปอ่ะนะครับคือแบบ คือชนะ มาหลายครั้งหลังสุดเนี่ยผู้เล่นยังมีแกนเดิมอยู่เยอะมาก อย่างเช่นตอนนู้นเลยนะครับที่คว้าแชมป์สามครั้งติดต่อกันในยุคซีดานก็มีโมดริช ที่เป็นตัวแบบว่ากำลังพีคเลยนะครับมีโทนี่โครสณปัจจุบันโมดริชกับโครสอาจจะมีสำรองบ้างแต่ก็ทดแทนด้วยผู้เล่นที่คว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีต่อๆมาก็คือทั้งวินิสจูเนียร์นะครับ หรือว่าตัวเกมรับก็ยังคงอยู่คือแบบ shape ของแชมเปี้ยนมันยังอยู่ครบทำให้เป็นทีมที่น่ากลัวการเล่นประสบการณ์แต่ว่าใน feeling แบบว่าไม่กลัวใครอะกูไม่กลัวใครมันก็จะเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็นาโปลีคงสู้ยากครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านก็ตามแต่ผมขออนุญาตมั่นใจว่าเดี๋ยวเรอัลมาดริดจะเอาตัวรอดได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวอีกหนึ่งคลิปนะครับพูดถึงทีมชาติไทยกันหน่อยเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยเพิ่งประกาศรายชื่อมาก็รายชื่ออาจจะมีคำถามเกิดขึ้นกับบรรดาแฟนบอลนะครับแต่ผมเชื่อว่ามีเหตุผลกับทุกคนแน่ๆผมจะลองมั่วเหตุผลขึ้นมาในมุมมองความคิดเห็นของตัวเองว่า เอ้ย ความคิดเห็นผมเนี่ยมันจะไปตรงไหมว่าทำไมถึงเรียกแบบนี้มานะครับอาจจะดูคลิปหน้าจัดไปฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ฝากกระดิ่งครับสวัสดีครับนี่ผมใส่เสื้อเฟี้ยวๆใครเป็นสายวินเทจนะฮะก็จัดได้นะครับสายวินเทจแบรนด์ชื่อว่า Great Berry นะฮะอ่าก็ก็ลองไปใส่กันเฟี้ยวๆดูหลายคนแบบชอบแนวเก่าๆก็จัดไปผมก็มาใส่ดูก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับแม้ว่าจะใส่ยากก็ตามนะครับอ่ะโอเคกูหมดเวลาโฆษณาแล้วโอเคประมาณนี้ผมสวัสดีครับ